เดี๋ยว คันหัวมากเลยตอนนี้อากาศร้อนร้อนก็ร้อนจริงๆวันนี้นะคะ โอเค ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้พี่เผาก็มาอยู่กับ YouTube Channel พงศ์สุภา วิชาดีกันนะคะ แล้ววันนี้พี่เผาก็มาอยู่กับเกม Township อีกแล้ว นะวันนี้พี่เผาก็มาอยู่ในเกมTownship นะคะวันนี้พี่เผาก็มาอยู่กับสามปริศนาคันเลอร์กับโลล่าเนาะในแบบแก้ตัวแบบฉบับแก้ตัวนะคะคราวนี้พี่เผาจะต้องทำภารกิจนี้ให้ได้พี่เผาเชื่อพี่เผาเนี่ยจะอยากได้ของต้องการ ทุกคนคะวันนี้ก็ อากาศร้อนนิดนึงนะคะก็อยู่บ้าน เปิดพัดลมอย่างเดียวอ่ะร้อนก็ร้อนเปิดพัดลมอย่างเดียวนะคะ ก็พี่เผาก็ร้อนมากมากในร้อนอย่างเงี้ย อยากจะกินน้ำสมูทตี้ หรือว่าอยากจะกินน้ำแข็งอะไรพวกนั้นนะอ่ะโอ้ยร้อนก็ร้อนแต่ความอากาศร้อนนะคะอยู่บ้านเล่นเกมแล้วก็เปิดรับความสนุกสนานนะคะกับ YouTube Channel พงศ์สุภา วิชาดีนะคะรอทุกคนจะไม่ร้อนอีกต่อไป คุณผู้ชมวันนี้พี่เผาก็ร้อนมากๆนะคะแต่พี่เผาอ่ะต้อง อดทนไว้นิดหนึ่งนะคะเพื่อความสนุกของ YouTube Channel ของพี่เผานั้นจะไม่มีวันหายไปเสื่อมคลายอีกแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าเราทำในนี้จบสัปดาห์เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาวาดภาพ
เผา มึงอัดอากาศมึงเผามึงหนุ่งผ้าหนุ่งหัวนะ
อันนี้อัดแบบบอัดแบบบมีหูบอันนี้ว่ะอันนี้มันเป็นหูบเกมว่ะแม่ จริงๆนะแม่ คือว่าพี่เผาอ่ะร้อนมากๆเลยนะคะพี่เผาก็ไม่ได้ถ่ายตัวเองนะคะถ่ายแต่ที่จริงในนี้เขาเรียกว่าวิดีโอแบบถ่ายแบบหน้าจอที่มีเกมมากมายนะคะก็พี่เผาก็ ทำอะไรแบบนี้นะคะแต่พี่เผาไม่ได้ถ่ายแบบนี้นะคะต้องขออภัยด้วยโอเควันนี้พี่เผาก็มาอยู่กับสามปริศนาคันเลอร์กับโลล่าแบบแก้ตัวนะคะซึ่งเป็นการแก้ตัวที่พี่เผาเนี่ยพลาดเมื่อวานนะคะก็คือวันที่2ที่ผ่านมาพี่เผา พลาดเพราะอะไรอะทุกคน1พี่เผามัวแต่เล่นลูนี่ตูนอะ2ก็คือพี่เผาอะมัวแต่ทำโน่นทำนี่จนลืมเล่นสามปริศนาคันเลอร์กับโลล่าถึงทำให้พลาดอีเวนต์ไปโอเคงั้นวันนี้พี่เผาขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่เผานะคะขอคนละ50ไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เผาด้วยนะคะพี่เผาอยากจะโหลดเกม Township มาตั้งนานละแต่ไม่อยากจะลบไปเลยเพราะว่า เดี๋ยวอีเวนต์มาทุกๆอีเวนต์กิจกรรมทุกๆกิจกรรมน่ะมันจะมาเยอะเกินไปนะคะโอเคมาลุย สำหรับสามปริศนาคันเลอร์กับโลล่าก็อธิบายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ บอกว่าในวิธีเล่นเนี่ยก็จะให้พวกเราเรียง บล็อกสีนะคะแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยใช้พลังวิเศษนะคะแล้วก็สามารถลุ้นรับของรางวัลต่างๆมากมายหลังจากจบอีเวนต์นะคะ ที่สำคัญนะคะถ้าเป็นพวกถังสีหรือกล่องสีที่มันหมดใช่ไหมก็จะไปที่ go to the workshop เพื่อจะไปซื้อถังสีนะคะแล้วก็ ง่ายๆเลยถังสีเนี่ยมันจะอยู่ในตัวเครื่องบินที่เขาสั่ง จะต้องสั่งของที่อยู่ในตามในร้านของเรานะคะ เพราะฉะนั้นพี่เผา อยากจะทำดีที่สุดแน่นะคะพี่เผาจะไม่ยอมให้ทุกคนพลาดเกมนี้เอาละเป็นกำลังใจพี่เผาด้วยนะคะ yes ลุย
แม่ถ้ามันได้อย่างพี่ตีแม่ก็จะฆ่ามัน แต่ไม่ได้อย่างพี่สักอย่าง
โอเคค่ะพี่เผาก็เรามาเริ่ม อันนี้กันเลยนะคะ
เอาเป็นยัง
มา เล่นกันเลยนะคะ สำหรับสามปริศนาคันเลอร์กับโลล่าแบบฉบับเดิมเนี่ยพี่เผาว่านะพี่เผาเพิ่มถึงด่านนะ
มันดูเล่นเจ้าคนพ่อแม่
โอเคเหลือ4อันเหลือ4อัน ผ่านอีกแล้ว เย่ผ่านด่านจนได้นะคะโอเคมาดูด่านที่2กันเลยนะคะ เราจะไม่ดูวิธีเล่นแล้วนะคะเพราะว่าวิธีเล่นตอนนี้พี่เปาก็ดูไปหมดแล้วว่าวิธีเล่นเนี่ยก็ให้พวกเราคลิกตัวบล็อกสีให้หมดเลยนะคะทำตามภารกิจนี้ให้สำเร็จนะคะเราจะไม่ให้เสียเวลา โอ้โอใช่แล้วว่าแล้วมันต้องเสียเวลา โอเค เหลือหนึ่ง โอ้โอ อย่าหน้าซ่าเกินไปเลยสิโลล่ามึงไงพูดหน้าซ่าเกินไปนั่นแหละโอเค ฉันรู้วิธีละ วิธีแรกนี่ก็คือต้องให้กดแบบนี้แล้วก็คลิกตรงนี้นะ ปั๊บ แล้วก็คลิกตรงนี้ไปเลยนะคะ
ต้องอสวรรค์นะคะเลย
โอเค
เอาเมีย
โอเค เหลือ3ทุกคน ได้จนได้ โอเค ต่อไปเรามาเริ่มเล่นด่านที่3กันเลยนะคะ ก็จะมีทั้งด่านง่ายกับด่านยากนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีลูกโป่งกีดขวางสิ่งกีดขวางอยู่นะคะ อ๋อดูลูกออกแล้วอันนี้ดู นี่ จั่ว จั่วจั่วเกิดเหตุจั่วเกิดเหตุมึงจะมาร้องทำไมบ้าผ่าเว้ยกวนตีนอะใส่หนูได้ไหม อยากกวนตีนใช่ไหมได้ โอเคผ่านอีกแล้ว
ขอป้ามาอีพงเตอร์จ้า
เอาละค่ะพี่เผาก็บอกแล้วว่าพี่เผาได้ยินว่านะคะก็ ตอนนี้นะคะกล่องบล็อกสีพี่เผาหมดแล้วนะคะก็เราจะต้องไปที่ go to the workshop ทันทีเลย ดูเหมือนว่า หมดไปแล้วนะทุกคน พี่เผาทางเดียวพี่เผาจะต้องได้ตัวนี้นะคะก็คือไป ร้าน อะไรนะ ร้าน อ๋อเครื่องบินไงนะ <laughs> เครื่องบินไงทุกคน ใครว่าร้าน ร้าน เอาตัวดอกลิลลี่ออกไปชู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  เดี๋ยวพี่เผาขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ โอ้ยสับปะรดมึงจะมาร้องทำไม โอ้ย อยากจะร้องก็ร้องไปเลยไม่สน ไม่สนโลกว่ามึงมาคิดสั้นเกินเหตุคิดสั้นเกินเหตุ ก็
เขาอ่ะอีเพราะว่าหนักที่สั้นเกินไป ว่ามันจะทำมึง
นะ โอเค เอาละค่ะสำหรับ ก็ มีดังนี้เลยนะคะก็มีแค่นี้เองนะคะสำหรับของทั้งหมดนะคะก็จะมีต้นไม้นะคะแล้วก็มีรูปปั้นหมาลูกโป่งนะลูกโป่งหมานะคะแล้วก็มี กิจการแสดงมายากลนะคะแล้วก็มีรถไฟเลื่อนนะคะ มีที่ทาสีวิเศษนะคะร้านขายสีนะคะแล้วก็มี สำหรับทาบ้านสีแบบอัตโนมัตินะคะแล้วก็มีขอเลขหน่อยนะคะทุกคนขอเลขหน่อยนะคะ พี่เผาว่าพี่เผาปิดดีกว่านะคะ บ๊ายบาย